สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องอนาคตที่เราต้องจับตา ครับว่าโรงพยาบาลเนี่ยอนาคตมันจะเป็นยังไง ในยุคที่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องแนวคิด โรงพยาบาลที่พร้อมสำหรับยุค AI หรือที่เขาเรียกว่า AI Ready Hospital แล้วก็เทคโนโลยีที่กำลังมาแรงมากๆ อย่าง AI Agents ข้อมูลที่เราจะคุยกันเนี่ยก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งแนวทางการพัฒนาโรงพยาบาล Playbook ของ AI Agent สำหรับปี 2025 แล้วก็มีคู่มือการใช้งานจริงด้วย เป้าหมายเราวันนี้คืออยากจะเข้าใจครับว่า โรงพยาบาลต้องเตรียมตัวอย่างไง เตรียมพร้อมแค่ไหน ถึงจะเอา AI โดยเฉพาะเจ้า AI Agents เนี่ยมาใช้ให้มันเต็มที่ปลอดภัย แล้วก็work จริงๆอะครับ ซึ่งมันก็จะโยงไปถึง 10 หลักการสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เอาล่ะครับ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า คือคำว่า AI Ready Hospital เนี่ย จริง ๆ มันไม่ใช่แค่มี AI ล่าสุดแล้วจบนะ แต่มันคือความพร้อมทั้งระบบเลย ตั้งแต่คนทำงาน ข้อมูล กระบวนการเพื่อให้ AI มันมาช่วยได้จริง ๆ ช่วยให้ทำงานดีขึ้น ลดภาระ สนับสนุนการตัดสินใจ แล้วก็ที่สำคัญสุดคือ ดูแลคนไข้ได้ดีขึ้น
ค่ะ ซึ่ง AI agent ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากในภาพนี้นะคะ คือความต่างที่สำคัญของ agent กับแชทบอทที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย คือ agent มันไม่ได้แค่รอตอบคำถามอะค่ะ แต่มันทำงานเชิงรุกได้ รับเป้าหมายที่ซับซ้อนกว่าเดิมจัดการงานหลายๆอย่างต่อเนื่องกัน มีความจำระยะสั้นไว้ตามเรื่องได้ แล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องมืออื่น ระบบอื่นได้ด้วย พูดง่ายๆคือเหมือนเราให้เป้าหมายไปแล้ว agent ก็จะพยายามหาทางทำให้เสร็จ แล้วเอางานมาส่งเราอะค่ะ
โห ฟังดูมีศักยภาพมากเลยครับ นั้นเรามาลงลึกใน 10 หลักการของ AI Ready Hospital ที่ว่าเนี่ย ควบคู่ไปกับเรื่อง AI Agents กันเลยดีกว่า หลักการแรกเขาพูดถึง Human in the Loop AI use ก็คือใช้ AI โดยที่คนยังคุมเกมอยู่ ตัดสินใจสุดท้าย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ๆ ในวงการแพทย์คือ AI มันเก่งประมวลผลนะ แต่เรื่องที่ซับซ้อนหรือต้องใช้วิจารณญาณ ประสบการณ์ ความเข้าใจคนไข้มาก ๆ เนี่ย AI ยังแทนคนได้หมด การทำงานเลยควรเป็นเหมือนco-pilot มากกว่า auto pilot นะคะ AI ช่วยเตรียมข้อมูล ช่วยหา แต่คนตัดสินใจโดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญที่กระทบชีวิตคนไข้
ครับ และถ้ามองจากมุมของ AI agents ที่ใน Playbook พูดถึง Human AI Partnership Model คือทำงานร่วมกันเสริมกัน จุดนี้จะปรับใช้ยังไงดีครับ เหมือนกับว่า เราควรเริ่มจากงานที่ไม่ต้องเป๊ะ100%หรือเปล่า ที่เรียกว่า low precision tasks
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความปลอดภัยนะ แต่มันช่วยจัดการความคาดหวังด้วย คือใน Playbook ก็เตือนว่าความคาดหวังที่ไม่จริงอะเป็นกับดักสำคัญเลย การเริ่มจากงานที่agent ทำได้ดีแน่ ๆ เช่นช่วยร่างเอกสารสรุปข้อมูลที่ไม่ซับซ้อน มันทำให้เห็นผลเร็ว คนใช้ก็คุ้นเคย เกิดความไว้ใจ แล้วค่อยๆ ขยับไปงานที่ซับซ้อนขึ้น ซึ่งก็ต้องมีคนคุมเข้มขึ้นมาอีกค่ะ
อ๋อ เช่น agent ช่วยร่างจดหมายนัด ดึงข้อมูลจาก EHR แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องดูก่อนส่งอยู่ดี หรือช่วยไฮไลท์จุดน่าสงสัยในฟิล์มแต่หมอรังสีเป็นคนฟันธง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องย้ำเลยนะคะว่างานที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆ เช่น คำนวณยาวางแผนรักษานี่ต้องมีคนกำกับเข้มงวดเสมอ การปล่อยให้มันอัตโนมัติไปเลยโดยไม่มีคนดู หรือที่เรียกว่า over automation without proper oversight เนี่ย อันตรายมากโรงพยาบาลต้องเลี่ยงเด็ดขาดเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ไปต่อกันที่หลักการ 2 reusable and meaningful patient data ข้อมูลผู้ป่วยต้องมีคุณภาพใช้ซ้ำได้มีความหมาย อันนี้เหมือนเป็นหัวใจเลยไหมครับ เพราะ AI มันทำงานกับข้อมูล
ใช่เลยค่ะ คุณภาพข้อมูลนี้คือทุกอย่างจริง ๆ หลักการนี้มันสะท้อนปัญหาใหญ่ที่ Playbook ของ AI agents ก็เตือนไว้เหมือนกัน คือ data quality and integration challenges ถ้าข้อมูลมันกระจัดกระจายไม่เป็นระบบไม่ครบเข้าถึงยาก ต่อให้agent เก่งแค่ไหนก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ หรืออาจจะให้ผลที่ผิดไปเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าความสามารถ agent ที่บอกว่าเชื่อมต่อเครื่องมือได้ เข้าถึง EHR ระบบ Lab ระบบภาพได้เนี่ย มันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้าข้อมูลข้างในมันไม่ดีพอหรือ agent อ่านไม่รู้เรื่อง
ถูกต้องค่ะ ลองนึกภาพ agent ต้องสรุปประวัติคนไข้ก่อนหมอตรวจ ถ้าข้อมูลเป็นเหมือน text เขียนไปเรื่อยๆ ปนๆกัน agent ก็อาจจะทำได้แค่ดึงๆ มารวมกันให้ แต่ถ้าข้อมูลมันมีโครงสร้าง มีมาตรฐานนะ agent อาจจะสรุปเทรนด์ที่น่าสนใจ หรือแจ้งเตือนประเด็นสำคัญให้หมอเห็นได้เลย เพราะฉะนั้นการลงทุนในระบบข้อมูลที่ดีทำมาตรฐานข้อมูลให้มันคุยกันรู้เรื่อง interoperability แล้วก็มีช่องทางเข้าถึงที่ปลอดภัยเนี่ย เป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้จริง ๆ ค่ะ
ครับผม หลักการถัดมานะครับ AI for continuity of care ใช้ AI สนับสนุนการดูแลต่อเนื่อง คือการดูแลมันไม่ได้จบในโรงพยาบาล แต่ต้องตามต่อ ต้องกัน กลับบ้านไปแล้วเป็นยังไง AI agents น่าจะมาช่วยตรงนี้ได้เยอะเลย
อันนี้เป็น use case ที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะการตามคนไข้นอกโรงพยาบาลนี่สำคัญนะ แต่ก็ใช้แรงเยอะ ใช้คนเยอะ ทีนี้agent เนี่ยมันทำงานอัตโนมัติได้ จัดการหลาย ๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนได้ แล้วก็ทำงานเบื้องหลังได้ดี มันเลยตอบโจทย์ตรงนี้ agent ตามอาการผ่านพวกอุปกรณ์สวมใส่ได้ ส่งคำแนะนำเตือนกินยา หรือรวบรวมข้อมูลส่งให้ทีมตามเวลาได้เลยค่ะ
อ๋อ เหมือนที่ใน Playbook พูดถึงว่า agent ที่ทำ background task เนี่ย ความเร็วอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญ เท่ามันทำงานตามกระบวนการได้ครบถ้วน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เช่น agent เช็คค่าน้ำตาลจากแอปคนไข้เบาหวานทุกวัน ถ้าผิดปกติก็แจ้งเตือนพยาบาล หรือส่งแบบสอบถามสั้นๆ ถามอาการคนไข้โรคหัวใจหลังออกจากโรงพยาบาลทุกอาทิตย์ ถ้าคำตอบดูไม่ดีก็แจ้งทีม หรือถ้าคนไข้ไม่ตอบเลย ก็แจ้งให้โทรตามแบบเนี้ยค่ะ มันช่วยให้การดูแลต่อเนื่องมันเป็นไปได้จริงมากขึ้น ลดภาระคนทำงาน แล้วก็อาจจะเจอสัญญาณปัญหาได้เร็วขึ้นด้วย
หลักการที่ 4 ครับ transparent communication การสื่อสารที่โปร่งใสกับทุกฝ่ายเลย ทั้งคนไข้บุคลากร หรือแม้แต่ตัว AI เองทำไมความโปร่งใสมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ ในการเอา AI มาใช้ในโรงพยาบาล
เพราะความไว้ใจหรือ trust เนี่ยเป็นแกนเลยค่ะ ของบริการสุขภาพ ถ้าคนทำงานหรือคนไข้ไม่เข้าใจว่า AI มันทำอะไรอยู่ เอาข้อมูลไหนมาคิด มีข้อจำกัดอะไรบ้าง ความไม่ไว้ใจ ความกลัว การใช้ผิดๆ หรือการต่อต้านก็จะตามมาค่ะ ความโปร่งใสตรงนี้เลยไปเกี่ยวกับเรื่อง trust and control mechanisms แล้วก็ user experience design ที่ใน Playbook ก็เน้นว่าต้องออกแบบให้คนใช้รู้สึกว่าควบคุมได้ เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น
การทำให้โปร่งใส ไม่ใช่ว่าต้องโชว์โค้ดอะไรซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่คือให้ข้อมูลพอให้เข้าใจตรวจสอบได้ เช่น บอกว่า agent แนะนำแบบนี้เพราะอะไร
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย อาจจะแสดงร่องรอยการทำงาน หรือบอกที่มาของข้อมูลที่agent ใช้ในจุดสำคัญสำคัญ เพื่อให้คนใช้ โดยเฉพาะหมอพยาบาลเนี่ยตรวจสอบยืนยันได้ อย่าง agent เตือนเรื่องยาตีกัน ก็ควรบอกว่าเจอข้อมูลนี้จากไหน หรือ agent ให้คำแนะนำสุขภาพคนไข้ก็ต้องบอกชัดๆว่า นี่เป็นข้อมูลจาก AI นะ ไม่ใช่หมอสั่งโดยตรง การสื่อสารการอบรมที่ดีก็ช่วยสร้างความเข้าใจตรงนี้ได้ค่ะ
ครับ ซึ่งก็น่าจะต่อเนื่องมาถึงหลักการที่ 5 พอดีเลย AI awareness for all staff levels คือต้องให้ความรู้เรื่อง AI กับเจ้าหน้าที่ทุกระดับเลย ไม่ใช่แค่หมอหรือ IT
ถูกต้องค่ะ เพราะมองไปข้างหน้าเนี่ย AI หรือ AI agents มันคงไม่ได้อยู่แค่ในห้องตรวจ แต่มันอาจจะแทรกอยู่ในงานหลายส่วนเลย ตั้งแต่งานเอกสาร จัดการข้อมูล ไปจนถึงสื่อสาร ถ้าทุกคนมีความเข้าใจพื้นฐานเนี่ย มันก็จะทำงานร่วมกันได้ราบรื่นขึ้น รู้ว่าตรงไหนอาจจะผิดพลาดได้ ลดความกลัว ความกังวล หรือการต่อต้านได้ด้วย ซึ่งก็ตรงกับที่ Playbook เน้นเรื่อง change management กับ user training ค่ะ
มีประเด็นที่น่าสนใจจาก Playbook เหมือนกันครับ ที่บอกว่าอนาคตเนี่ยคนอาจจะถูกจ้างเพราะ AI agent ที่เขาใช้เป็นด้วยซ้ำจุดนี้ยิ่งตอกย้ำเลยไหมครับว่า ทักษะ AI มันกำลังจะกลายเป็นทักษะพื้นฐานในโรงพยาบาล
มีแนวโน้มสูงมากค่ะ การอบรมเลยควรจะครอบคลุมตั้งแต่agent คืออะไร ทำงานยังไง มีข้อจำกัดอะไร ไปจนถึงว่าจะใช้ agent กับงานตัวเองยังไง แล้วก็ข้อควรระวัง เช่นเรื่องคุณภาพข้อมูล การเช็คผลลัพธ์ หรือการเชื่อ AI มากไป ทุกตำแหน่งต้องเข้าใจบทบาท ความรับผิดชอบของตัวเองเมื่อทำงานกับ AI ค่ะ
ครับผม หลักการที่ 6 Co-design with frontline staff ร่วมกันออกแบบ AI กับคนที่ทำงานหน้างานจริง ๆ อันนี้ดูสำคัญมากเลยครับ เพราะหลายแหล่งบอกว่า AI ที่ fail ไม่ใช่เทคโนโลยีไม่ดีนะ แต่เพราะมันไม่เข้ากับหน้างานจริง
เป็นประเด็นสำคัญจริง ๆ ค่ะ คนที่รู้ดีที่สุดว่าหน้างานต้องการอะไร ปัญหาคืออะไร ขั้นตอนเป็นยังไงก็คือหมอพยาบาลเภสัชหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้น ถ้าพัฒนา AI โดยทีมเทคนิคอย่างเดียว ไม่เข้าใจบริบทหน้างานลึกๆ เนี่ย มักจะได้เครื่องมือที่ไม่ตอบโจทย์ ใช้ยาก หรืออาจจะสร้างภาระเพิ่มด้วยซ้ำการร่วมออกแบบหรือ co-design ตั้งแต่แรก ๆ เลย ช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้เยอะมากค่ะ
การให้คนหน้างานมาช่วยตั้งแต่คิดว่าจะแก้ปัญหาอะไรกำหนดว่าอยากได้อะไร จนถึงตอนทดลองใช้ให้feedback มันจะช่วยให้ AI agent ที่ออกมามันใช้ได้จริง แก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะ agent ที่ต้องทำงานใกล้ชิดกับคนมาก ๆ การ co-design ช่วยให้เราหา use case ที่มันใช่จริง ๆ ช่วยแยกได้ว่างานแบบไหน agent ทำได้ดี low precision งานแบบไหนต้องให้คนคุมเข้ม high precision ช่วยออกแบบ workflow การทำงานร่วมกันให้มันลื่นไหล แล้วก็สร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ ownership ด้วยทำให้ตอนเอาไปใช้จริงมันง่ายขึ้น เช่น จะทำ agent ช่วยสรุปข้อมูลคนไข้ ก็ต้องคุยกับพยาบาลว่า ข้อมูลไหนสำคัญ รูปแบบไหนดูง่าย หรือ agent จัดคิวนัด ก็ต้องเข้าใจขั้นตอนเงื่อนไขซับซ้อนจากเจ้าหน้าที่ OPD ค่ะ
ไปต่อกันที่หลักการ 7 ครับ Health Impact Validated AI Tools เลือกใช้ AI ที่มีหลักฐานแล้วว่ามันส่งผลดีต่อสุขภาพจริง ๆ ไม่ใช่แค่ดูว่า AI มันเก่งทางเทคนิคอย่างเดียว
ของโรงพยาบาล การวัดผลเลยต้องมองไปที่ health outcomes หรือ patient experience ด้วย ซึ่งมันก็เชื่อมกับเรื่องการวัด ROI หรือ performance ที่ Playbook พูดถึงนั่นแหละค่ะ แต่เราต้องตีความ ROI ในมุมของผลลัพธ์ทางสุขภาพ
อ๋อ
คือการวัดผลต้องดูทั้งว่า agent ทำงานเร็วขึ้นไหม
และที่สำคัญกว่าคือ มันช่วยให้ตัวชี้วัดทางคลินิกดีขึ้นจริงหรือเปล่า เช่น ลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อน ลดวันนอนโรงพยาบาล หรือเพิ่มการเข้าถึงการรักษา
ใช่ค่ะ รวมถึง quality metrics อื่น ๆ ด้วย เช่น ความแม่นยำ ความสม่ำเสมอ ตอนวางแผนพัฒนา agent เนี่ย ควรออกแบบการวัดผลพวกนี้ไว้ตั้งแต่ต้นเลย หรือที่เรียกว่า measurement phase ตัวอย่างเช่น ถ้าใช้ agent ช่วยคัดกรองความเสี่ยงโรค ก็ต้องวัดว่าอัตราการเจอโรคระยะเริ่มต้นมันเพิ่มขึ้นจริงไหม ไม่ใช่แค่ทำงานเร็วขึ้น หรือถ้าใช้ agent ช่วยตามการกินยา ก็ต้องวัดว่าคนไข้กินยาตามสั่ง adherence ดีขึ้นไหม แล้วมันส่งผลต่อค่าน้ำตาลสะสม HbA1c จริงหรือเปล่า คือต้องมีกระบวนการประเมินที่ชัดเจนค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าเราไม่ได้ลงทุนไปกับของเล่นชิ้นใหม่เฉยๆ แต่เป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าให้คนไข้จริง ๆ
ครับผม หลักการที่ 8 Structured Ethical Risk Review การทบทวนความเสี่ยงด้านจริยธรรมอย่างเป็นระบบ
อันนี้สำคัญมาก เพราะ AI กับข้อมูลสุขภาพและการตัดสินใจ มันมีความเสี่ยงแฝงอยู่เยอะเลย
แน่นอนค่ะ บริบทโรงพยาบาลมันละเอียดอ่อนมาก ความเสี่ยงด้านจริยธรรมที่ต้องดูมีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ความลำเอียงหรือ bias ใน AI ซึ่งอาจจะมาจากข้อมูลที่ใช้สอนมัน ถ้ามี bias มันอาจจะนำไปสู่การเลือกปฏิบัติได้ เช่น วินิจฉัยหรือประเมินความเสี่ยงให้คนบางกลุ่มได้ไม่ดีเท่ากลุ่มอื่น อีกเรื่องคือความโปร่งใสหรือ opacity บางทีโมเดลมันซับซ้อนมาก อธิบายยากว่าทำไมถึงให้ผลลัพธ์แบบนั้น ซึ่งในโรงพยาบาลการตัดสินใจสำคัญสำคัญจาก AI เนี่ย มันควรจะต้องอธิบายได้ในระดับหนึ่ง accountability เพื่อสร้างความไว้ใจและตรวจสอบได้ แล้วก็เรื่องใหญ่ที่สุดคือ ความเป็นส่วนตัวของข้อมูล หรือ privacy invasion อันนี้สำคัญมาก เอเจนต์ต้องจัดการข้อมูลตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ เช่น PDPA บ้านเรา ต้องกำหนดสิทธิการเข้าถึงข้อมูลให้ชัดเจน
เรื่องนี้มันเชื่อมกับข้อควรระวังใน Playbook เรื่อง Overlooking Ethical and Compliance Considerations กับ Trust and Control Mechanisms เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Playbook ก็เน้นว่าห้ามมองข้ามเรื่องพวกนี้เด็ดขาด การประเมินความเสี่ยงทางจริยธรรมอย่างเป็นระบบเนี่ย ควรจะทำตั้งแต่เริ่มคิดเริ่มออกแบบเลย Build with human oversight in mind อาจจะต้องมีคณะกรรมการด้านจริยธรรมมาช่วยดู แล้วก็ต้องให้ความรู้บุคลากรด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น เอเจนต์ช่วยจัดลำดับคิวนัด ก็ต้องเช็คว่ามันไม่มี bias แฝงจากเรื่องรายได้เชื้อชาติหรืออะไรพวกนี้ หรือเอเจนต์ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลวิจัย ก็ต้องแน่ใจว่าข้อมูลถูกทำให้ระบุตัวตนไม่ได้ de-identified และทำตามกฎ privacy ทุกอย่าง
ครับผม หลักการถัดมาหลักการที่ 9 Patient and Community Voice in Innovation ฟังเสียงผู้ป่วยและชุมชนด้วยในการพัฒนานวัตกรรม อันนี้ดูเหมือนจะขยาย co-design ออกไปอีก ให้ครอบคลุมคนที่มารับบริการจริง
เป็นมุมที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเทคโนโลยี AI พวกนี้เราสร้างมาเพื่อใครก็เพื่อคนไข้ใช่ไหมคะ ถ้าเราพัฒนาโดยไม่ฟังเสียงเขาเลย ไม่เข้าใจความต้องการ ความกังวลหรือมุมมองของเขาจริง ๆ เราอาจจะได้ของที่ไม่ตอบโจทย์ ไม่สะดวก หรือสร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยให้เขาก็ได้ การมองว่าผู้ป่วยกับชุมชนเป็นหุ้นส่วนในการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยมันคือการให้เกียรติแล้วก็ทำให้สิ่งที่เราสร้างมันมีความหมายจริง ๆ ค่ะ
การฟังเสียงผู้ป่วยนี่ช่วยในขั้นตอนไหนของการพัฒนา AI agent ได้บ้างครับ นอกจากตอนเริ่มต้นหาความต้องการ
ช่วยได้ตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนออกแบบ user experience UX ว่าเอ๊ะหน้าตาแบบไหนวิธีใช้แบบไหนที่คนไข้จะเข้าใจง่ายสบายใจ หรือตอนทดสอบ prototype ว่ามัน work จริงไหมในสถานการณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งตอนเอาไปใช้แล้ว ก็ต้องคอยฟัง feedback ว่ามันตอบโจทย์ไหม มีอะไรต้องปรับปรุงหรือเปล่า การฟังเสียงจากกลุ่มที่หลากหลายเนี่ยยังช่วยให้เรามั่นใจว่าเครื่องมือที่เราทำมันเข้าถึงได้ ใช้ได้กับคนหลาย ๆ กลุ่มอย่างเหมาะสมด้วยค่ะ เช่น จะทำ agent ให้ผู้สูงอายุใช้ตามอาการที่บ้าน ก็ต้องคุยกับคุณตาคุณยายหรือครอบครัวเขา เพื่อให้เข้าใจข้อจำกัด อาจจะต้องทำตัวหนังสือใหญ่ ๆ ใช้เสียงสั่งได้ หรือใช้ภาษาที่ง่าย ๆ หรือจะทำ agent ให้ข้อมูลสุขภาพในชุมชน ก็ต้องฟังคนในชุมชนว่าเขาอยากรู้อะไร ภาษาแบบไหนที่เข้าใจ วัฒนธรรมเขาเป็นยังไง
และหลักการสุดท้ายครับ ข้อ 10 AI as a force for equity ใช้ AI เป็นพลังในการสร้างความเท่าเทียม หลักการนี้มองว่า AI ไม่ควรยิ่งทำให้ช่องว่างมันถ่างขึ้น โดยเฉพาะในบ้านเราที่ความเหลื่อมล้ำก็สูงอยู่แล้ว แต่ควรเป็นเครื่องมือลดช่องว่างนั้น
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีมันเป็นดาบสองคมได้เสมอ มันอาจจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ หรืออาจจะยิ่งเพิ่มความได้เปรียบให้คนที่มีทรัพยากรอยู่แล้วก็ได้ ถ้าเราใช้มันโดยไม่ระวัง โรงพยาบาลที่พร้อมใช้ AI เนี่ย ควรจะต้องมีเจตนาที่ชัดเจนเลยค่ะ ว่าเราจะใช้เครื่องมือนี้เพื่อส่งเสริมความเท่าเทียมยังไงได้บ้าง
ครับ แล้วมันเชื่อมกับเรื่อง bias ที่คุยกันเมื่อกี้ยังไงครับ แล้วจะใช้ AI agent สร้างความเท่าเทียมได้ยังไงบ้าง เหมือนที่ Playbook บอกว่า AI ช่วยปลดล็อกไอเดียให้เป็นจริงได้ ถ้าไอเดียคือสุขภาพสำหรับทุกคน AI ก็น่าจะช่วยได้
เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ เรื่อง bias เนี่ย ถ้าเราไม่ระวัง agent ก็อาจจะทำงานได้ไม่ดีกับคนบางกลุ่มทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมได้ ส่วนการใช้ agent เพื่อสร้างความเท่าเทียมทำได้หลายทางค่ะ เช่น ขยายการเข้าถึงบริการ ช่วยให้คนไข้ที่อยู่ใกล้ ๆ เข้าถึงข้อมูลคำปรึกษาเบื้องต้น หรือติดตามอาการได้ง่ายขึ้น ลดอุปสรรคเรื่องภาษาหรือการสื่อสาร agent อาจจะช่วยแปลหรือสื่อสารได้หลายรูปแบบมากขึ้น หรือแม้กระทั่งช่วยวิเคราะห์ปัจจัยทางสังคมที่ส่งผลต่อสุขภาพ social determinants of health แต่ตรงนี้ต้องระวังเรื่อง privacy มาก ๆ นะคะ เพื่อให้การดูแลมันเข้ากับบริบทชีวิตคนไข้จริง ๆ หรืออาจจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพงานสนับสนุน เพื่อให้บุคลากรมีเวลาไปดูแลกลุ่มเปราะบางโดยตรงมากขึ้น ตัวอย่างเช่น agent ช่วยคัดกรองคนไข้ในโครงการสุขภาพชุมชน วิเคราะห์ข้อมูลหาคนที่มีความเสี่ยงสูง หรือเข้าถึงยาก แล้วแจ้งทีมให้ลงไปดูแล หรือ agent ให้ข้อมูลสุขภาพผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น SMS หรือโทรศัพท์อัตโนมัติสำหรับคนที่อาจจะไม่มีสมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ต แต่ทั้งหมดนี้มันต้องเริ่มจากความตั้งใจในการออกแบบ ต้องทำตามหลักจริยธรรม ข้อ 8 ฟังเสียงคนใช้ ข้อ 9 ตรวจสอบ bias แล้วก็ออกแบบให้มันเข้าถึงได้ ตอบสนองความต้องการที่หลากหลายจริง ๆ ค่ะ
ฟังครบทั้ง 10 ข้อแล้ว ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ดูเหมือนว่าการเป็น AI Ready Hospital นี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียวเลยนะครับ มันคือการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ทั้งวิธีคิด วัฒนธรรมองค์กร กระบวนการทำงานเลย
ถูกต้องค่ะ หลักการทั้ง 10 ข้อนี้เหมือนเป็นกรอบคิด เป็นแนวทางปฏิบัติที่มันร้อยเรียงกันอยู่ AI agents ก็เป็นเครื่องมือสำคัญตัวหนึ่ง ที่จะเข้ามาช่วยขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ โดยเฉพาะในงานซ้ำๆ งานที่ใช้เวลาเยอะ งานที่ทำอยู่เบื้องหลัง การจะเอา agent มาใช้ให้สำเร็จ มันก็ต้องอาศัยหลักการพวกนี้เป็นฐานค่ะ ตั้งแต่เริ่มจาก use case ที่ใช่ low precision ยึดเรื่อง human in the loop ให้มั่น ให้ความสำคัญกับคุณภาพข้อมูล การประเมินความเสี่ยง การร่วมออกแบบกับคนใช้ ไปจนถึงการวัดผลกระทบ ที่เกิดขึ้นกับสุขภาพคนไข้จริง ๆ
แน่นอนว่าคงมีความท้าทายรออยู่ไม่น้อย อย่างที่ Playbook ก็เตือนไว้หลายอย่าง ทั้งเรื่องการใช้เกินขอบเขตโดยไม่มีคนคุม ความคาดหวังที่ไม่ตรงจริง ปัญหาข้อมูลเดิมๆ หรือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงจากคนทำงานเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้บทบาทของบุคลากรในอนาคตจะเปลี่ยนไปนะคะ ไม่ใช่แค่ทำงานเหมือนเดิม แต่ต้องสามารถทำงานร่วมกับ AI ได้ ต้องประเมินผลลัพธ์จาก agent เป็น เข้าใจว่ามันมีข้อจำกัดตรงไหน แล้วก็เอามันมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อเพิ่มความสามารถของตัวเอง ทักษะพวกนี้จะกลายเป็นสิ่งจำเป็นเลยค่ะ
สรุปได้ว่าการเดินทางสู่ AI Ready Hospital ไม่ใช่การเอา AI มาแทนที่คนเลยนะครับ แต่เป็นการผสานพลังกันระหว่างคนกับ AI เพื่อขยายขีดความสามารถของการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นไปอีก
ค่ะ โรงพยาบาลที่เริ่มวางรากฐานตามหลักการเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ แล้วก็เอา AI agents มาปรับใช้อย่างมีกลยุทธ์ รอบคอบ ก็จะอยู่ในจุดที่ดีกว่าในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เพื่อสร้างระบบสุขภาพที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย เข้าถึงได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีคนไข้เป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงค่ะ
ครับผม นี่คือเวลาที่เหมาะสมที่จะเริ่มต้นจริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองเอาไปคิดต่อกันเล่น ๆ นะครับ ในวันที่ AI agents มันเก่งขึ้นเรื่อย ๆ ทำงานแทนเราได้หลายอย่างแล้ว อะไรคือคุณค่าหรือแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ที่สำคัญที่สุดที่ AI มันไม่มีทางทดแทนได้เลย ในการดูแลสุขภาพ แล้วพวกเราทั้งในฐานะสังคม และคนทำงานด้านสุขภาพ จะช่วยกันรักษาและส่งเสริมแก่นแท้ตรงนั้น ให้มันยังคงอยู่และแข็งแกร่งขึ้นในยุค AI นี้ได้ยังไง